โอ้โห นี่ถึงกับที่ว่าหลายๆคนต้องบอกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยไปแล้วครับ มีนายจ้างนะเขาแห่ชวนสาวต่างด้าวคนนึงทำงาน หลังจากที่เธอเนี่ยก็ประกาศหางานเงินเดือน เก้าพัน บาท ก็เหมือนจะเป็นเรื่องปกติธรรมดานะ ถ้าไม่ได้บังเอิญว่าหน้าตาของเธอน่ารัก นายจ้างหลายๆคนอ่ะไม่รู้ว่าเป็นนายจ้างหรือเปล่าบอกว่าน่ารักมาก เออ นายจ้างนี่ก็แย่งกันจ้างงานสาวต่างด้าวคนนี้หลังจากที่ประกาศหางานทำในประเทศไทยเงินเดือน เก้าพัน บาท คือกำหนดมาเลยอยากจะได้เงินประมาณเนี้ย ทีนี้ชาวโซเชียลเขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยนะ อยากให้คัดสรรนายจ้างดีๆ เพราะว่าสาวน้อยคนนี้หน้าตาดีมาก ทีนี้มันน่าแปลกตรงไหนรู้ไหม ถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวคนอื่นๆนี้นายจ้างจะอยากได้กันขนาดนี้ไหม กับถ้าเกิดเป็นลูกจ้างต่างด้าวคนอื่นๆเนี่ยจะมีคนเป็นห่วงกันขนาดนี้ไหมชาวโซเชียล นี่ทั้งหมดมันเกิดมาจากหน้าตาใช่หรือเปล่า ทีนี้ลองสมมุติดูว่าถ้าเกิดไม่ใช่คนไทยนะ แล้วเขามาเห็นเหตุการณ์นี้ในประเทศไทยเขาจะรู้สึกยังไง โอ้โห คนไทยให้ความสำคัญกับหน้าตาเป็นอย่างยิ่งแบบนี้ไหม อ่า ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างด้าวอะไรก็เหอะ อ่า ไม่รู้นะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละ ก็ได้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ครับ เมื่อมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งก็โพสต์ข้อความเข้าไปในกลุ่ม แรงงานต่างด้าวหางานทำ นายจ้างหาลูกจ้าง อ่า ซึ่งเป็นพื้นที่ให้กับแรงงานต่างด้าว โพสต์หางานทำอะไรประมาณนี้ รวมไปถึงเป็นช่องทางที่นายจ้างจะมาหาลูกจ้างไปทำงานด้วย โดยมีผู้ติดตามในเพจเนี่ยนะประมาณแสนกว่าคน ผู้โพสต์น่ะเขาบอกว่าน้องคนนี้ชื่อดาวอายุ ยี่สิบสาม ปี น้องเข้ามาประเทศไทยเมื่อ ห้าถึงหก เดือนก่อนครับ โดยขณะนี้น้องก็ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลย ก็ยังอยู่ระหว่างการทำบัตรด้วย ความสามารถพิเศษคือกวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า รีดผ้าได้ แต่ก็ต้องสอนน้องนิดหน่อย อ้าว แปลว่าก็เพิ่งจะมาหัดตอนทำงานเนี่ยแหละนะ ขณะที่ภาษาไทยน้องก็สามารถสื่อสารได้เล็กน้อย พูดได้แต่ไม่เยอะ เรทเงินเดือนที่ต้องการก็ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทต่อเดือน นั่นแหละ เขาก็โพสต์มาเท่านั้น ทีนี้หลังจากที่มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ก็มีชาวโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็ชวนไปทำงานกันเป็นจำนวนมากเหมือนกัน ในขณะที่บางคนก็บอกว่าอยากจะให้น้องเนี่ยดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็ฝากเลือกนายให้น้องดีๆหน่อยนะ น้องจะได้ไปอยู่กับคนดีๆ เพราะว่าน้องสวยอันตรายมากเลย เป็นห่วงจากใจ ก็คงจะเป็นห่วงมองกันว่านายจ้างที่อยากจะได้น้องไปทำงานเนี่ย อาจจะไม่ได้เล็งแค่จะให้ไปทำงานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อาจจะมีอะไรที่มากกว่านั้น เป็นห่วงกันยกใหญ่ครับ แสดงความเห็นกันเพียบเลย ทีนี้โพสต์อื่นๆนะที่เป็นแรงงานต่างด้าวคนอื่นๆนี่เงียบเหงาน่าสงสารมาก ทำไมเราไม่ได้รับความสนใจขนาดนี้บ้างนะ ทำไมไม่มีใครอยากจ้างเรา ทำไมไม่มีใครเป็นห่วงเราเลย นี่มันสองมาตรฐานชัดๆ หรือเป็นเพราะว่าหน้าตาฉันไม่ดีเหรอ เออ แม้แต่เรทเงินฉันก็ยังเอาแค่ไม่ถึงขนาดนี้ด้วยซ้ำแบบนี้ ก็นั่นแหละในเพจเพจเดียวแรงงานต่างด้าวคนอื่นๆก็พากันน้อยอกน้อยใจเกินไปนะ คุณสมบัติอาจจะสูงกว่าแต่ว่าไม่ค่อยมีคนอยากได้นี่ที่เขาอยากได้คือแบบนี้ เออก็ประมาณนี้ครับประเทศไทยสวัสดีครับ